สวัสดีครับพบกับทีเด็ดแตะลอดดากนะครับประจำวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคมก็ยูโร 2020 นะครับก็เพิ่งจบไปทัวร์นาเมนต์ก็อย่างที่รู้กันนะครับอิตาลีเอาชนะจุดโทษอังกฤษได้แชมป์ไปแล้วนะครับแต่ว่าบอลลีกก็เริ่มทยอยเตะและโดยเฉพาะลีกทางตอนเหนือของยุโรปนะครับหลายประเทศนะครับที่เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วก็หน้าร้อนมันสั้นหน้าหนาวมันยาวก็ไล่เตะกันสนุกเลยนะครับก็ถือว่าได้ลุ้นกันนะครับเอาวันนี้เรามีมาให้ทั้งออสเวลคานะครับลีกสูงสุดของสวีเดนนะครับแล้วก็ฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับมาให้เรียกว่าลุ้นกันแก้เหงานะครับไม่เหงาจนเกินไปนะครับไปดูออสเวลคานะครับลีกของสวีเดนกันก่อนนะครับมี2คู่ด้วยกันนะครับคู่แรกฮามสตัดนะครับเจอกับเยอร์การ์เด้น rate เป็นมาเยอร์เด้น KU 0.75 นะครับครึ่งควบลูกนะครับฮามสตัดนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่หล่นไปอยู่เรียกว่ากลางตารางเลยช่วงหลังแพ้บ่อยนะครับในขณะที่เยอร์การ์เด้นตัวผู้เล่นก็สภาพสมบูรณ์อยู่อันดับ2นะครับเยอร์การ์เด้นเนี่ยถ้าชนะแต้มทาบจ่าฝูงเลยเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับและโปรแกรมเนี่ยเพิ่งแข่งไป9นัดเองเรียกว่าแข่งน้อยนะครับโอกาสลุ้นแชมป์สูงมากเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้แน่นเอาง่ายๆคือ 1-0 2-1 ปิดเกมได้นะครับเยอร์การ์เด้นตัวนี้คือจุดเด่นของพวกเขานะครับผมคิดว่าเยอร์การ์เด้นมาราคานี้นะครับมันอาจจะเสียวนิดนึงแต่ผมมองว่า1ประตูมาแน่อย่างน้อยครึ่งหนึ่งได้แน่ไว้ลุ้นกินเต็มประตูที่2เอานะครับผมให้ต่อเยอร์การ์เด้นไปนะครับไปดูอีกคู่หนึ่งคู่คามานะครับเจอกับฮักเคน rate เปิดมาเขาให้ราคาเสมอฮักเคนคือฮักเคนต่อน้ำนิดหน่อยแต่จริงคามาในอันดับ7ฮักเคน13ตัวผู้เล่นฮักเคนดีกว่าแต่ว่าฟอร์ม drop ลงไปคามาเล่นในบ้านได้ดีนะครับเหนียวแน่นมากไปเสมอเยอะหน่อยเสมอถึง5เกมด้วยกันทำให้มันดูแล้วแบบไม่ค่อยชนะแต่ว่าราคาเนี้ยเล่นในบ้านตัวเองคามาเหนียวแน่นอยู่แล้วเราซื้อราคาที่ว่าคามาจะไม่แพ้คาบ้านโอกาสชนะก็มีนะครับแค่ชนะเท่าไหร่ก็กินเต็มเลยนะครับฉะนั้นผมคิดว่าคามาน่าจะดีกว่าในบ้านได้เปรียบฉะนั้นให้อยู่คามาไปนะครับไปดูพรีเมียร์ลีกของทางฟินแลนด์กันบ้าง HIFK เจอกับลาตินะครับ rate เปิดมา HIFK ขี่อยู่ 0.25 นะครับเสมอครบครึ่งด้วยกันนะครับก็ HIFK นี่อยู่อันดับ 7 ลาติอันดับ 4 ลาติดีกว่านะครับถ้าเทียบกันแล้วแต่ว่ามาเยือนอาจจะดูอาจเสียเปรียบนิดหน่อยแต่ผมมองว่าลาติก็เป็นเกมที่เหนียวแน่นอยู่โอกาสไปยันเจ้าได้ก็มีสูงคู่นี้อันดับจริงๆคะแนนไล่กันเลยนะครับ18 กับ 16 ลาติเยอะกว่าแค่2แต้มแต่ผมเชื่อใจลาติมากกว่าคาดว่าน่าจะยันเสมอได้นะครับอย่างน้อยนะครับสรุป3ตัวนะครับ1เยอร์การ์เด้น2ทางคาม่านะครับและ3ลาตินะครับคืนนี้มาลุ้นกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ